สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ที่ห้องประชุมชั้น เก้า อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ นายเรวัต จันทร์ประเสริฐ ประธานคณะกรรมการอัยการ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอัยการ โดยมีวาระสำคัญในการแต่งตั้งอัยการสูงสุดหรืออสสแทนนายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุดที่พ้นวาระบริหารในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ประชุมคณะกรรมการอัยการมีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบให้แต่งตั้งนายไพรัชพรสมบูรณ์ศิริรองอัยการสูงสุดผู้มีลำดับอาวุโสเป็นอันดับที่หนึ่งเป็นอัยการสูงสุดคนที่ สิบเก้า ขั้นตอนต่อไปสำนักงานอัยการสูงสุดจะดำเนินการตามพระราชบัญญัติองค์กรอัยการและพนักงานอัยการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา สิบ ให้มีหนังสือกราบเรียนประธานวุฒิสภาเพื่อให้นำเข้าที่ประชุมวุฒิสภาพิจารณาให้ความเห็นชอบและเมื่อได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาแล้วก็จะนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าต่อไป สำหรับประวัตินายไพรัชพรสมบูรณ์ศิริเคยเป็นอธิบดีสำนักงานคดีศาลแขวงมาก่อนขึ้นตำแหน่งบริหารระดับสูงในองค์กรซึ่งมีขอบเขตอำนาจพิจารณาสั่งคดีแขวงทั้งหมดในพื้นที่กรุงเทพ ก่อนหน้านี้เคยนั่งอธิบดีอัยการสำนักงานการยุติการดำเนินคดีแพ่งและอนุญาโตตุลาการมีผลงานในการพัฒนาปรับระบบการทำงานเพิ่มคุณภาพการดำเนินคดีอนุญาโตตุลาการอำนวยความสะดวกในงานคดีต่างๆนอกจากนี้เคยดำรงตำแหน่งเลขานุการอัยการสูงสุดสมัยนายชัยเกษมนิติสิริ